น้อมถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์ที่เคารพทุกท่านครับ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์ และพ่อรองเจ้า หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พระอาจารย์พระครูโสภณปริยัติ ที่ได้อำนวยความสะดวกเรื่องการดำเนินการธรรมะรับอรุณในเช้าวันนี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ได้มาพบปะกับผู้ชมรายการธรรมะรับอรุณในเช้าวันนี้นะครับ ธรรมะรับอรุณเช้าวันนี้เป็นวันที่ 23 พฤศจิกา 2568 ซึ่งเป็นปกติทุกเช้าก็จะได้มีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์นะ ในนามของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้บารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พระเทพมังคลาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ฝ่ายเผยแผ่ ร่มบารมีพระเดชพระคุณ พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ ในนามของท่านพระสุธีวัชรบัณฑิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ รองอธิการบดีวิทยาเขตเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ เป็นประจำนะครับ ก็ช่วงวันอาทิตย์นะครับ เวลา 7 โมงถึง 7 โมง 30 ก็จะได้นำสาระข่าวสารของมหาวิทยาลัยนะครับ ถือเป็นมหาวิทยาลัยของคณะสงฆ์ที่มีพันธกิจในการ การจัดการศึกษานะครับ เพื่อที่จะสนองงานของคณะสงฆ์ แล้วก็บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อพัฒนาจิตและสังคมด้วยพุทธนวัตกรรม อันนี้เป็นมหาพันธกิจของมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นพันธกิจในการผลิตบัณฑิต บริการวิชาการ ด้านวิจัย ทำนุบำรุง อันนี้ก็เป็นพันธกิจสำคัญ ก็จะได้มีโอกาสได้นำรายการมาพบปะ เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ทางมหาวิทยาลัยก็จะได้ใช้ช่องทางธรรมเป็นทีม หรือธรรมะรับอรุณในตอนเช้านี้ ได้กราบเรียนพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ ตลอดถึงญาติโยม ผู้ที่ติดตามชมรายการธรรมะรับอรุณ เราก็จะมีโอกาสได้พบปะนะครับ แล้วก็ได้รายงานความก้าวหน้านะครับ เรื่องของงานของมหาวิทยาลัย ช่วงนี้เป็นช่วงที่งานการศึกษา ถ้าเป็นด้านของคณะสงฆ์ก็จะเป็นเรื่องการศึกษาสงเคราะห์ ที่เราจะต้องเตรียมการกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่จะสอบธรรมศึกษานะครับ เพื่อที่จะให้วัดผลประเมินผล ทั้งปริยัติแล้วก็ปฏิบัติ เป็นเรื่องการศึกษาในทางพระพุทธศาสนา เราก็จะเห็นว่าในสำนักงานวิชาการนะครับ ที่เราได้ดูแลภายใต้พันธกิจของมหาวิทยาลัยนะครับ ที่เป็นงานบริการวิชาการแก่สังคม นั่นก็คือโครงการพระสอนศีลธรรมในสถานศึกษานะครับ เป็นงานการศึกษาสงเคราะห์นะครับ โดยมีพระเดชพระคุณพระสุวรรณเมธี ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้กำกับ แล้วก็ผู้ดูแลด้านการศึกษาสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ ภายใต้โครงการพระสอนศีลธรรมในสถานศึกษา เราก็จะพูดถึงเรื่องของการจัดการศึกษา ด้านการศึกษาสงเคราะห์ ส่งพระสอนศีลธรรมนะครับ ไปประจำในการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ด้านการให้กับเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา โครงการพระสอนศีลธรรม ก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับ ที่เป็นงานบริการวิชาการนะ ที่มหาวิทยาลัยได้ร่วมกับทางคณะสงฆ์ โดยเฉพาะยิ่งก็คือเรามีพระสอนศีลธรรมทั้งหมดอยู่ 378 รูปนะครับ รับผิดชอบอยู่สองจังหวัด ก็คือจังหวัดเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนนะครับ ภายใต้ร่มบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 แล้วก็ประธานสภาวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ ขับเคลื่อนโครงการพระสอนศีลธรรมในสถานศึกษานะครับ ทั้งสองจังหวัดนะครับ ตอนนี้พระสอนศีลธรรมนะครับ ที่อยู่ประจำโรงเรียน ก็ได้เข้าไปจัดการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอนพระพุทธศาสนา การอบรมคุณธรรมจริยธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชนนะครับ ในสถานศึกษาระดับประถมมัธยมนะครับ ในสองจังหวัด <coughs> หนึ่งในนั้นก็คือหลักสูตร <coughs> ของ เป็นหลักสูตรธรรมศึกษานะครับ เราก็เอาหลักสูตรธรรมศึกษาเนี่ยนะครับ ให้กับพระสอนศีลธรรมนะครับ ไปทำหน้าที่ในการอบรม ทำหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนภายใต้หลักสูตรธรรมศึกษา ก็จะมีการสอบธรรมศึกษากันในวันที่ 27 พฤศจิกา 2568 นะครับ เราก็จะเห็นบทบาทของพระสอนศีลธรรม ช่วงนี้แต่ละโรงเรียนก็อาจจะมีการเตรียมความพร้อมนะครับ โดยภายใต้ของพระสอนศีลธรรม ก็ถวายกำลังใจนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับเยาวชน คุณครูผู้บริหารของโรงเรียนในสถานศึกษาที่มีพระสอนศีลธรรมนะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะสอบธรรมศึกษา อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำไมเราต้องศึกษา ถ้าเราไม่ศึกษาเนี่ยนะครับ การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ ศึกษาเพื่อความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของ โดยเฉพาะยิ่งก็คือหน้าที่ของชาวพุทธ หน้าที่ของพุทธบริษัทนะ ตลอดถึงหน้าที่ของพระสงฆ์ บทบาทของพุทธบริษัททั้งสี่ ไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกานะครับ เยาวชนนี่ก็ควรจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องบทบาทของอุบาสกอุบาสิกา พระภิกษุภิกษุณีเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเป็นเริ่มต้นจากของการศึกษา ศึกษาทำความเข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองนะครับ ให้ถูกต้องเพื่อความเจริญงอกงามผาสุกนะครับ เพื่อปกป้องรักษานะครับ คุณงามความดีเพื่อความสุข โดยเฉพาะยิ่งสถาบันที่สำคัญที่สุดก็คือสถาบันชาติ ศาสนา และก็พระมหากษัตริย์ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่เราในฐานะเป็นพุทธบริษัททั้งสี่ก็จะเป็นการศึกษานะครับ เยาวชนทุกวันนี้นะครับ ก็เป็นหลักสำคัญที่จะเป็นอนาคต เป็นบุคคลที่จะต้องสานอุดมการณ์ปกป้องดูแลนะครับ ฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่คุณธรรมจริยธรรมเนี่ยต้องก่อเกิดนะครับ ในจิตใจของเรานะครับ เป็นแบบอย่าง ถือว่าเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับสังคม อันนี้ก็ทางมหาวิทยาลัยเราก็ได้มีพันธกิจนะครับ ที่จะบริการวิชาการร่วมกับทางคณะสงฆ์ของจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับทางสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้พระสอนศีลธรรมเรามีโครงสร้างโดยการเป็นโครงการบริการวิชาการแก่สังคม ก็คือเป็นพันธกิจของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับ ที่มีโครงการพระสอนศีลธรรมโดยกำกับของผู้อำนวยการนะครับ โครงการพระสอนศีลธรรม แต่ละวิเขต แต่ละวิสงฆ์นะครับ ก็จะมีท่านรองอธิการบดีเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะ แล้วก็จะมีศูนย์กลางอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ที่วังน้อยนะครับ แล้วก็ทั่วประเทศนะ ก็จะมีพระสอนศีลธรรม มีอยู่สองสถาบัน ก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์วิเขตต่างๆ แล้วก็จะมีมหาวิทยาลัยมหามงกุฎนะครับ ที่ดูแลด้านการศึกษาสงเคราะห์ ก็เป็นพันธกิจของมหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่ง ที่จะขับเคลื่อนเรื่องพระสอนศีลธรรม ในวิเขตเชียงใหม่เราก็มีบอร์ดโครงการ กลไกในการบริหารครับ โดยมีคณะกรรมการบริหารโครงการพระสอนศีลธรรมครับ โดยมีสัดส่วนของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ มีสัดส่วนของพระปริยัตินิเทศก์นะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ที่จะมาช่วยกำกับติดตามประเมินผล มีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ตั้งแต่ประถมศึกษาและมัธยมศึกษา แล้วก็มีผู้ทรงตัวแทนของผู้บริหารสถานศึกษา ได้มาเป็นคณะกรรมการบริหาร โดยมีคณะกรรมการดำเนินงานนะครับ เป็นสำนักงานวิชาการเป็นผู้ขับเคลื่อนในฐานะเป็นกองงานเลขานะครับ ที่จะขับเคลื่อนนะ นี่ก็เป็นกลไกที่เราภารกิจหลักๆ ก็มีอยู่ประมาณสักสามเรื่องนะครับ หนึ่งก็คือพัฒนานะครับ พัฒนาเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของพระนะครับ จัดพระไปประจำอยู่ในสถานศึกษานะครับ แล้วก็กำกับติดตามประเมินผลนะครับ เพื่อให้มีความการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ในการที่จะต้องสนองงานในคณะสงฆ์ แล้วก็งานเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยเฉพาะยิ่งก็คือสนองงานคณะสงฆ์ด้านการศึกษาสงเคราะห์ อันนี้ก็เป็นบทบาทที่สำคัญนะครับ ในวันที่ 23 ธันวานี้ก็จะมีการปฐมนิเทศนะครับ พระสอนศีลธรรมทั้งสองจังหวัดนะครับ ที่วัดพระนอนขอนตาลนะครับ ที่อำเภอแม่ริม ดังนั้นก็ขอใช้โอกาสนี้นะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์เรื่องงานของคณะสงฆ์กับมหาวิทยาลัย กับเขตพื้นที่การศึกษา ภายใต้โครงการพระสอนศีลธรรม แล้วก็ใช้โอกาสนี้พบปะกับพระสอนศีลธรรมทุกรูปนะครับ ก็ถือโอกาสได้กราบนิมนต์นะครับ วันที่ 23 ธันวา ขอนิมนต์ทุกรูปนะครับ ได้มาพบปะเพื่อที่จะรับฟังแนวทางบทบาท ตลอดถึงการต่อสัญญาในการที่จะดำเนินการนะครับ ในการเป็นครูพระสอนศีลธรรมนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็มีพระสอนศีลธรรมที่จบประกาศนียบัตรพระสอนศีลธรรมนะครับ ซึ่งเป็นประกาศนียบัตรอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นการเป็นใบรับรอง เป็นใบการันตีว่าพระสอนศีลธรรมมีคุณลักษณะ มีความรู้ความสามารถ มีทักษะด้านการจัดการเรียนการสอน เทคนิคการสอน ตลอดถึงการที่จะลงไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ รุ่นที่ 1 นะครับ ก็จะได้มีการมอบนะครับ ประกาศนียบัตรนะครับ จำนวนที่จบตามหลักสูตรนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ปีนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนประกาศนียบัตรเป็นรุ่นที่ 1 นะครับ ในวันที่ 29 นะครับ พฤศจิกานะครับ ด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 ประธานสภาวิทยาเขตจะเป็นผู้มอบ ฉะนั้นก็ขอใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ไปให้กับพระสอนศีลธรรมที่มีความเพียรอุตสาหะนะครับ ได้จบประกาศนียบัตรนะครับ จำนวน 17 รูปนะครับ เรียนที่โรงเรียนกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ประมาณเกือบ 40 รูปนะครับ แต่เมื่อวัดผลประเมินผลแล้วนี่ครับ รุ่นแรกจบ 17 รูป ฉะนั้นคือสร้างความภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็คงจะต้องขอถวายกำลังใจนะครับ ให้ภาคเพียรพยายาม แล้วก็รุ่นต่อไปเป็นรุ่นที่ 2 นะครับ ก็จะเปิดรับสมัครโครงการที่โดยเฉพาะยิ่งก็คุณสมบัติก็คือเป็นพระสอนศีลธรรมนะครับ เข้ามาเรียนประกาศนียบัตรนะครับ เพื่อที่จะเป็นใบการันตีในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ ย้อนมาถึงอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นก็คือเรื่องของการจัดการศึกษาในภายใต้ของมหาวิทยาลัยนะครับ และความภาคภูมิใจของผู้บริหารคณาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เราได้ผลิตบัณฑิตเพื่อการสำเร็จการศึกษานะครับ โดยอย่างยิ่งก็คือปีนี้เราจะมีพิธีนะครับ ประสาทปริญญานะครับ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยนะครับ วันที่ 6 ที่ 7 ธันวาคม ฉะนั้นแต่ละวิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยนะครับ ก็จะมีพิธีซ้อมรับการรับปริญญานะครับ ก็คือซ้อมรับเสมือนจริงนะครับ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณวิทยาเขตเชียงใหม่ ก็กำหนดการรับปริญญาของเราในวันที่ซ้อมรับในวันที่ 29 พฤศจิกานะครับ ณ โดมอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ตำบลป่าเมี่ยง อำเภอเมือง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งใหม่ของมหาวิทยาลัยนะครับ ที่เราจะได้มีเป็นรุ่นแรกนะครับ ที่เรามีพิธีซ้อมรับนะครับ ที่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ มีความเพียบพร้อมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ โดยเฉพาะยิ่งก็คือเป็นสิ่งที่มีความสงบนะครับ มีท่ามกลางแห่งหุบเขาแห่งความสุขเนาะ ก็เป็นรุ่นแรกนะครับ ที่จะมีการซ้อมรับ ปริญญาเสมือนจริง เราได้รับความเมตตาของพระเดชพระคุณนะครับ พระธรรมเสนาบดี ประธานสภาวิเขตมาเป็นประธาน เป็นองค์ประธานในการมอบนะครับ ประกาศนียบัตรเสมือนจริงนะครับ ในนามของท่านอธิการบดี ก่อนที่จะไปรับที่วันที่ 6 ที่ 7 ธันวา ที่ มจร วังน้อย ดังนั้นปีนี้นะครับ เรามีนิสิตหรือบัณฑิตที่เราเรียกว่าบัณฑิตที่จบการศึกษานะครับ ระดับปริญญาตรีเนี่ย จำนวน 161 รูปนะครับ มีทั้งหมดอยู่แปดหลักสูตร แปดหลักสูตรก็คือหมายถึงว่าแปดสาขาวิชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชาการคณะพุทธศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นสาขามนุษยศาสตร์ หรือสังคม หรือครุศาสตร์ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ 161 รูปนะ ที่ได้รับ จะเข้ารับประกาศนียบัตร หรือปริญญาประกาศนียบัตร เป็นบัณฑิต ภายใต้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ แล้วระดับปริญญาโทหรือมหาบัณฑิตเนี่ยนะครับ ที่จะจบปีการศึกษา แล้วก็จะเข้ารับนะครับ ทานปริญญาบัตรทั้ง 36 รูปนะครับ 36 รูป มาจากหลายสาขานะครับ อย่างทั้งหมดอยู่มีอยู่ห้าหลักสูตร ที่ไม่ว่าจะเป็นสาขาพระพุทธศาสนา ปรัชญา พุทธศิลปกรรมนะครับ พัฒนาสังคม และรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลผลิตนะครับ เป็นระดับมหาบัณฑิตนะ มหาบัณฑิตจำนวน 36 รูปนะครับ ที่ไม่ว่าจะมาจากสาขาต่างๆ ที่บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ที่เราเรียกว่า แล้วระดับปริญญาเอกจำนวน 20 รูปคน ก็หมายถึงว่ามีอยู่สามหลักสูตร มีสาขาพระพุทธศาสนา ปรัชญา และก็พุทธศิลปกรรมนะครับ ก็จะเข้ารับ ประกาศนียบัตร หรือเข้ารับเป็นบัณฑิต หรือมหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตนะครับ ในวันที่ 6-7 ธันวา แล้วก็วันที่ 29 นะครับ ทุกรูปทุกท่านก็จะได้มาร่วมกันนะครับ ซ้อมรับหรือร่วมกันแสดงมุทิตาจิตในวันสำคัญของบัณฑิต มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตนะ ในนามของผู้บริหารนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านได้มีส่วนร่วมนะครับ ได้มาร่วมกันแสดงมุทิตาจิตนะครับ ของบัณฑิตในวันที่ 29 โดยเฉพาะยิ่งก็คือท่านสามารถที่จะมาร่วมถวายกำลังใจ มาร่วมมุทิตาจิตกับบัณฑิตใหม่นะครับ ด้วยความภาคภูมิใจยินดีกับบัณฑิตในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี้เราก็จะได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อเจ้าคณะภาค 7 พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัด พระเถรานุเถระที่จะได้มาเมตตานะครับ มุทิตาร่วมยินดี แล้วก็ในคราวการรับประกาศในการจบการศึกษาอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ญาติโยมที่สนใจ ญาติโยมที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมก็เริ่มตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ก็มีพิธีซ้อมตั้งแต่ 8 โมง แต่ซ้อมรับจริงก็คือประมาณตอนบ่ายนะครับ ก็สามารถที่จะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับ โรงทานน้ำปานะนะครับ ตลอดถึงการมาร่วมนะครับ แสดงความยินดีกับบัณฑิตนะครับ โดยเฉพาะยิ่งก็คือวัดวาอารามที่มีพระภิกษุสามเณรเนาะ ที่จบในการศึกษา ก็จะมีญาติโยมนะครับ อุบาสกอุบาสิกา หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องครับ ได้เข้ามาร่วมแสดงมุทิตาจิต เข้ามาร่วมกันแสดงความยินดีในการสำเร็จการศึกษาของบัณฑิตทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีกิจกรรม ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เป็นกิจกรรมที่เราจะได้มีโอกาสนะครับ ได้เข้ามาร่วมกันแสดงความยินดี แสดงกับความสำเร็จของบัณฑิตนะครับ บัณฑิตแต่ละท่านเนี่ยก็มีความภาคเพียร กว่าจะศึกษาเล่าเรียน กว่าจะจบหลักสูตรนี้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ถ้าพูดถึงระดับปริญญาตรีก็ 4 ปีนะครับ เป็นพระภิกษุก็ปฏิบัติสาธารณกิจอีก 1 ปีนะครับ เป็นเวลาอยู่ 5 ปี กว่าจะได้ รับประกาศนียบัตร แล้วต่อจากนั้นก็คือถ้าเป็นระดับมหาบัณฑิตหลักสูตรก็ไม่น้อยกว่า 2 ปีครับ 3 ปี บางทีก็บางท่านก็ภาคเพียรใช้เวลาถึง 4 หรือ 5 ปีกว่าจะจบนะครับ ส่วนระดับปริญญาเอกนี้ หลักสูตรก็คือ 3 ปีนะครับ แต่การศึกษาจริงๆ ก็อาจจะไปถึง 5-6 ปี อันนี้กว่าจะสำเร็จการศึกษาแต่ละขั้นตอนก็คงใช้เวลา แต่เมื่อสำเร็จแล้วเพื่อเป็นบัณฑิตที่จะไปพัฒนาสังคม อยู่เป็นผู้นำของชุมชน เป็นแบบอย่างที่ดีงามของสังคม เป็นบุคลากรของสาธารณทายาท เป็นบุคลากรของสาธารณธรรม หรือแม้กระทั่งบุคลากรที่อยู่ในสังคม เป็นผู้บริหาร เป็นครู เป็นอยู่ในราชการก็ดีครับ เมื่อจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์นะครับ ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ทั้งทางธรรมและทางโลกนะครับ เพราะหลักสูตรของเราเนี่ยนะครับ ปูพื้นฐานด้วย